ฮัลโหล สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผม MIMos วันนี้เราอยู่กันในเกม Identityv ซึ่งคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ทุกคนอาจจะได้เห็นเรา อัดคลิป Identityv ใน ID นี้นะ เพราะว่า หลังจากคลิปนี้ไปเราจะขาย ID นี้ทิ้ง เพราะว่า เตรียมตัวสำหรับอนาคตนะทุกคน เพราะว่าในอนาคตจะมี collab เช่นการนำ collab พันธสัญญาเนเวอร์แลนด์กลับมากับ collab ฟรีเรน ซึ่งฉันน่ะชอบฟรีเรนมากทุกคน พองั้นตอนนี้เราก็อัปเดตอะไรนิดหน่อยละกันนี้ เป็น skin การแข่งกลับมาขายเต็มเลย ฉันบอกเลยว่าฉันอยากได้อยู่นะแก เอาดี เพราะงั้นถามว่าวันนี้เราจะมาเล่นอะไร เราเอาเกลือไปซื้ออะไรวะ ซื้อ skin แม่คาเร่ รักแห่งอิสรภาพ คือแบบ skin สวยมากนะ ถ้าแบบบอกเลยถ้าฉันไม่เจอคำว่า collab พันธสัญญาเนเวอร์แลนด์กลับมา กับ collab ใหม่ฟรีเลนนี่ กูบอกเลย กูไม่ขายกูเล่นต่อ <laughs> แต่ ขายค่ะ เอาเงินไปเติม หาเงินไปเติมนะทุกคน โอเค งั้นเราก็มาเล่นกันเลยดีกว่ากับตัวใหม่รักแห่งแสงอิสริ รักแห่งอะไรนะ รักแห่งอิสรภาพไหมเฮ้ยจะขายได้ราคาเท่าไหร่นะ คือแบบ เอ๊ะหรือว่าฉันไม่ทำ YouTube แล้ววะ ช่วงนี้ก็ไปแบบทำงานพาร์ทไทม์ดีกว่าอะไรเงี้ย ลาก่อนโลก YouTube วงการ YouTube ฉันไปแล้วลาก่อน โอเคโมเอ้ย map ค่อนข้างดีเลยนะทุกคน map โบสถ์สีชาติ โอเค แม่คาเร่มา โอเค นี่ คือแบบ skin แม่งสุดยอดมากเอาจริง แบบเปิดหน้าก็ได้ ฉันอยากรู้เลยว่า collab ฟรีเลนอะใครจะมาเป็นตัวอะไร ฉันบอกเลยฉันอยากได้สตาร์กมาก สตาร์กอะใช้ขวานใช่ไหม แล้วตัวอะไรจะเหมาะกับสตาร์กวะ ไม่รู้ขอแค่มันเป็นสตาร์กกูก็ชอบหมด ถ้ามีท่านฮิมเมลมาด้วยฉันก็รุดนะ โอเค อ่ะ perk เราเอา ปลดไปแล้วก็ ตีแล้วฮิวช้า เมื่อมีคนนั่งเก้าอี้แล้วก็ตีเร็ว เอาไงดี เฟรุน ฟรีเรนอะฟรีเรนยังไงต้องมี skin ฟรีเรนอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่ skin collab มันจะมาประมาณ4ตัวปะ ฉันเดานะ ส่วนใหญ่มันจะมาประมาณ4ตัวไงเธอ เอายังไงดีนะ โอเค ห้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาโอเค เราเกิดตรงกลางโบสถ์นะทุกคน น่าจะอยู่ทางฝั่งนี้นะ เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนี้เลย ฝาบ โอเค ชวับมาแล้ว นี่ skill รากไม้ โอ้ เจอตัวปั่นด้วย สวยเลยนะ โอเค ดวงเราก็ใช้ได้อยู่ มาเจอตัวปั่นเนี่ย เจอมันขายไม้ยับปะเนี่ย เฮ้ย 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 เอ้า ว้ายหลอกเล่น หลอกเล่น พังไม้เลย ฉันหลอกเธอเล่น พอดีฉันเล่นไม่ค่อยเก่งด้วย รู้สึกว่าช่วงเนี้ยแหลกๆไงไม่รู้ เฮ้ยเอ้ย เอ้ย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  โอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย ป้าบไม่โดน โอเคทุกคน เราเล่น hunter ค่อนข้างกากนะทุกคนถึงเราจะพูดว่าเราเป็น main hunter ก็ตาม เสร็จไปแล้วมั้งร้านเครื่องเนี่ย โอ้โห กว่าจะไล่ ได้ โอเค ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมเราไม่ใช้ skill เลย อ๋อ เดี๋ยว เฮ้ยฮันเน่เอาลากไม้ดันล็อกขามันเฉย <laughs> อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจนะทุกคน แค่จะเก็บ skill เฉยๆโอเค จับนั่งเลย โอเค มีคนปั่นอยู่เครื่องนู้น โอเค เรามาป่วนนิดนึงแล้วกันนะ สวัสดีจ้า มาทำอะไรจ้าสาวน้อย โอเค ดูด แล้วก็เราก็กลับไปที่เก้าอี้ ฮันเน่ฮันเน่ น้องสาว น้องสาวมาทำอะไรที่นี่ โอเค ป้าบอ้ายช็อตฉัน โอเค วางไว้ตรงนั้น ว้าย blink ไปเลยอ้าว blink ไม่โดนทุกคน เราขอโทษ I'm sorry blink พลาด โอเค เดี๋ยวเราจะต้อง มาเก็บชาร์จ skill เพิ่มแล้วเนี่ย ถามว่ากล่องมันเป็นเหล็กไหมทุกคน ฉันอยากรู้ว่า อุ้ย กล่องเป็นเหล็กเหรอ <laughs> โอเค ได้ชาร์จมาสวย เพิ่งรู้เลยเนี่ยว่าเขานับกล่องเป็นเหล็กด้วย สวัสดีจ้า มีใครมาไหม คุณหมอ หมอ หมอ โอเค เปลี่ยน skill เด็กแว้น โอเค ป๊าบโดนไป เขาเรียกว่าวางดักครับน้อง โอเค มีใครหรือเปล่า ป๊าบ อุ้ย ไม่โดน เดี๋ยวเราลองไล่เล่นๆสักแป๊บดู ไม่ไล่แล้ว เบื่อ โอเคมันไม่มีใครมาพับไม้ใส่หรอกมั้ง อ่ะคิดไปซะนักโทษ skin นักแข่งใช่ไหม คิดไปซะ เหมือนเมื่อกี้เห็นมีคนปั่นอยู่แถวๆนี้ แต่หายไปแล้วอะ โอเคดูดเก้าอี้มาก่อน ฉันชอบดูดเก้าอี้มากเลย เร่งความเร็วนิดนึงเร่งความเร็ว ป้าบ แหลกไหมทุกคนโอ้โห ปิง160 180ไปไหนแล้วนะ โอเคระวางไว้เล่นๆตรงนี้ โอเคเอา โอเค ฟาบเอา ป้าบ เราอาจจะเล่นกากๆหน่อยนะทุกคนมันแหลกจริง โอ้ย อุบาทมาก โอเค ตอนนี้มีคนเดียวที่จะมาช่วยได้คือสาวน้อย อุ้ยแล้วเครื่องอยู่โซนเดียวกันหมดเลย เดี๋ยวเราปล่อยคนนี้เลยนะ เดี๋ยวเราแว้นมาดูว่าคนปั่นอยู่ไหนมีรอยเลือดอยู่แถวนี้นะมีคนไปช่วย เดี๋ยวเราดูดพื้นไว้ก่อน โอ้ อาจจะต้องเอานักข่าวไปก่อนนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแหลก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 ชิบหายโอ้โห แหลกมากอะทุกคน โอเค โอ้ย ฉันเป็นเด็กแว้นที่ไม่ดีเลยว่ะทุกคน ฟาบโอ้โหไม่โดนมา แย่ว่ะอุตส่าห์บิงมา เราอาจจะได้แค่2คนนะเนี่ยเธอ โอเคมา เธอคิดว่าเธอเป็นใคร เป็นแค่นักข่าวคิดไปซะ อุ๊ยอ้าวฉันนึกว่ามีคนอยู่แถวๆนี้ เห็นหูมันขึ้นเมื่อกี้ น่าจะได้แค่คนเดียวนี่แหละ โอเค ไปที่เหลือเขาก็ออกไปหมดแล้วดูดก่อน นี่ ถ้าฉันไปฝึกแว้นสายไม้มาดีกว่านี้น่าจะเก็บได้เยอะกว่านี้ ฉันเป็นคนไม่ค่อยใช้ไม้แว้น ว้ายเริ่มแบบพูดบิดบิดเบี้ยวๆแล้วพูดเริ่มให้ทุกคนไม่เข้าใจ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามัวแต่คิดถึงอยู่ เฮ้ยพันธสัญญาเนเวอร์แลนด์มากูจะเอาเงินที่ไหนเติมวะเนี่ย ฉันน่ะชอบพันธสัญญาเนเวอร์แลนด์มาก นอร์แมนเลอะไรเงี้ย โอเคมาขอเล่นอีกสตาร์แล้วกัน ไหนๆก็จะขายแล้ว หลังจากที่เราขายเนี่ยเราจะเริ่มเล่น ID ใหม่นะทุกคนแล้วก็เริ่มเล่นเป็น main เซอร์ด้วยเธอฉันจะไม่มาเป็น main ฮันอีกแล้ว main ฮันเล่นยาก main เซอร์ก็เล่นยากเหมือนเดิม สวนสนุกทานแสงจันทร์ใช่ไหม อันไหนวะ อันนี้สิ โอ้โห กูมีปลดอยู่3อัน ที่ perk ฉันมันแบบมี perk อีกาด้วยใช่ไหมอันนั้นคือสำหรับตัวอีกาเลยเพราะฉันจริงๆฉันเป็น main อีกา แล้วฉันเป็นคนเล่นอีกาเหมือนในคลิปนั้นนะอะไรวะ คลิป กลับมาพูดสุภาพได้อะในคลิปตอนเล่นอีกา ผมขอดูหน่อยนะครับเรดี้จำชื่อคลิปได้ ชื่อคลิปหรือหน้าปกคลิปวะ ไม่รู้ช่างมันเถอะ หรือว่าฉันไปซื้อไอดีมาเล่นนี่วะเธอ แต่ฉันก็อยากเริ่มเล่นด้วยตัวฉันเองนะฉันเป็นคนชอบแบบ original จากตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ย เป็นโรคจิตประเภทหนึ่งชอบความ original ของตัวเอง ไม่ว่าจะตัวเองจะเล่นมาอุบาทขนาดไหนแต่ก็รับได้แต่แค่ตัวเอง จะขายออกภายในวันนี้เลยปะวะ เดี๋ยวเอาไปเติมไอ้นี่สักแป๊บหนึ่ง Golden Spatula เกมหมาทุกคนเราติด Golden Spatula แต่ไม่เป็นไรนะช่วงนี้ก็จะติดไอเดนแล้ว บอกเลยว่าช่วงนี้ก็YouTube ทำรายได้เมื่อไหร่นะกูบอกเลยกูจะซื้อมือถือใหม่ เครื่องนี้มันก็จะระเบิดแล้วทุกคน โอ้แหลกมาก ทุกคนเห็นความแหลกไหมโอ้ น่าจะอยู่ตรงนู้นนะทุกคน ฉันได้กลิ่น นี่ฉันได้กลิ่นใครนะ คาบ่อยโอเค โอ้ยอย่าเพิ่งแหลกน้องอย่าเพิ่งแหลก โอเค มาแล้วไอ้สอง คาบอยเหรอไม่อยากไล่มันเลย ตัวมันไล่ยากอะ ตัวมันไล่ยากอ่ะโอ้โหแต่ขอบคุณมาก คนดีว่ะขอบคุณมาก <laughs> เสียใจด้วยว่ะเธอมีคนทรยศในกลุ่มว่ะคาบอย เอ้ย หรือแม่งวางแผนมาทำร้ายกูกันปะเนี่ย มึงวางแผนมาทำร้ายกูกันเหรอ ไอ้พวกนี้ มาทำอะไรกัน วัยรุ่น ลุงอย่าทำร้ายคนแหลก โอ้ดูดผิดอันน่ะทุกคนฉันดูดผิดเอ้า โอเค มันดันฉันน่ะทุก ฟิกแม่งเลยฟิก <laughs> ติดสับอาวีแล้วทุกคน โอ้ยโดนพับไม้ใส่ ฉันขออันนั้น กล่องมันอยู่ไหนนะโอเคขอดูดก่อน โอเคสวย โอเคมา สาบเหรออ้าวโอ้โห โดนไป เอาตีไกลมา โอ้ยมาทำอะไรกันด้วย <laughs> ช่วยด้วยทุกคน หนูโดนทำลาย ลุงมาเป็นเหยื่อระบาย <laughs> ตีว่าว เฮ้ยทำอะไรกัน ที่นี่ถิ่นกู ออกไปชิวๆโอเคมา กกเลยกูกก กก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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เขาเป็นของฉัน ใครจะเอาไปไม่ได้ กูว่าคลิปนี้น่าแน่เลยกว่า โอ้ ลุง ทำไมลุงทำกับผมแบบนี้ โอเค โอ้โห เอาดีถูกขัดได้ด้วยเหรอระหว่างเดินทางอ่ะ ลุง แล้วโดนยิงเข้าที่หัวใจด้วย แล้วมันก็จะเกิดอาการสตัน โอเคต้องรอให้หายสตันไปก่อน โอเคมาสตัน ช่วยด้วยหนูโดนรังแก คุณยายโดนรังแก กูบอกเลยนัดกันมาเป็นทีมแน่นอน ก็คือตั้งใจทำให้คาวบอยล้มหรอ เอาดีพวกมึงโรคจิตกันไปเนี่ย ไอพวกโรคจิต อุ้ยเธอแล้วมันปั่นเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องด้วยนะ แม่ง ส้นตีนหนังหมา กูไล่คนยากอยู่ไอ้พวกนี้ ฮันเน่เอา ระวัง อะไรอะ ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ ทำอะไรอะโอ้โห ตรงนี้ว่างกำแพงไม่ได้เหรอจริงๆเหรอเธอ นี่ไงมันได้อยู่โอเค ค้างมากเลยอ่ะเธอแหลกมากแหลกสุดๆ โอเคกูวางประตูมิติตรงนี้แม่งเลย ไปไหน โอเคฟาบ แต่มันวางไม้ทันนะเธอโอ้โหมันมีสาบสี่ขั้นในบ้า นี่ไงโดนสาบหนึ่งขั้น ฉันจะ ไม่ต้องห่วงนะทุกคนเราเล่นหมามาก <laughs> เป็น hunter ไก่ๆคนหนึ่งอย่าทำร้ายฉันเลยโดนเข้าไป ไม่โดนอีก อ่ะกูวางไว้อีกที่ ป้า โอเคอย่างน้อยก็ทำ damage ได้ทุกคน สวยสวยสวย ใช้ skill สิ ป้าบโอเคสวย สวยเอ้า มันตีช้าไปหน่อยอะทุกคนแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูฟิกยับ มันกดตีไม่ติดอะเธอฉันกดตีย้ำตีเรื่อยๆแล้วนะฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันนะ โอเคไปด้วยไปด้วยน้องพี่ไปด้วยน้องบราวน้องเปล่าพี่ไปด้วยนี่ โอเค โอ้ยเอาไปต่อไปต่อครับไปต่อ เครื่องเหลือหนึ่งเครื่อง ชิบหายแล้วกู โธ่นี่อ่ะ ฉันมีปัญหากับไอ้พวกนี้จริงๆเลย เอาแล้ว skill lag มากโอ้โห lag lag แบบ สุดๆอ่ะ กูบอกแล้ว กูลาออกจากการเป็น main ฮันเลยอ่ะ ช่วยด้วยฮะมีคนลักพาตัวสาวฉัน มีคนลักตัวเจ้าสาวของฉัน กูดูดไว้ก่อนเอ้า โอเค เครื่องเสร็จแล้วเหรอ กูเอามึงนี่แหละกู skill ว้าวมากอ่ะ เอา skill ยัง cooldown ไม่เสร็จ เฮ้ยน้อง น้องจะหนีพี่ไปไหน เอ้า ลุงลุงอย่าทำร้ายฉันเลยลุง ไปดูที่ประตูหน่อยดีกว่าว่ามีใครอยู่ไหม เช็คก่อน ไม่มีนะทุกคนเออมีโอเคมา โอเคมา อะไรครับอะไรครับผมมีหาย stun เร็ว ผมมีหาย stun เร็ว ลุงมึงนี่แหละต้องตายโอ้โห ทุกคนฉันแหลกมากเลยอ่ะ ดูดเก้าอี้ไว้ก่อน นี่นักธนูเอ้า โอ้ยกูโดนทารุณกรรมช่วยด้วย แหมลักพาตัวเจ้าสาวกู ลุง หนูให้อภัยแล้วลุง ลุงมาเถิด ลุงลงมาเถิด หนูให้อภัยลุงแล้ว ลุง ลุงมาด้วยกันเถิดลุง โอเคโอเคนะทุกคนอ่ะ คือฉันต้องลงอะไรแบบนี้ให้ทุกคนดูไหม ความอุบาทของฉันเนี่ย ตาแรกเก็บได้2ตัวนั้นมันยังพอดูดีไงแต่อันสุดท้ายนี่ไม่ไหวเลยนะ ถ้าฉันอุ้มตั้งแต่แรกๆไม่ให้แพทริเซียมันเก็บ stack มันก็น่าจะดีกว่านี้นะ อุ้ยแต่มันก็มีหมูไงหมูฉันก็กลัวหมูชนมะ มีแต้มอุบาทจังอ่ะกดไลค์พวกแม่งก่อน มันลุมทำลายฉัน หลังจากนี้ฉันจะไม่เป็น main hunter อีกต่อไปแล้วคือฉันชอบเล่นนะ hunter มันเล่นสนุกดี แต่หลังจากกูเจอฉากเมื่อกี้ไป bye bye ลาก่อนนะทุกคน ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นโทเมเอะกับบ้านหลังนี้อีกต่อไป รูปปั้นสวยๆของ collab อันนั้น ป้าย Persona 5 ที่ฉันเอาไปแอบไว้ด้านหลัง เฮ้ย เตียงที่ฉันเพิ่งซื้อมาใหม่ไม่ ฉันซื้ออ่างน้ำมาสิ เฮ้ย เปียโนเก่าๆ อันนี้ ลาก่อนนะ บ้านที่ฉันแสนคุ้นเคย ฉันจะขายไอดีทิ้ง แล้วไปซื้อบ้านหลังใหม่ บ้านหลังใหม่อยู่ไหนวะ เอาห้องอยู่นี่ โอเคนี้ เราจะไปซื้อบ้านหลังนี้มาเล่นกันสำนักงานคุกฝุ่น <laughs> ลาก่อนทุกคน ไว้เจอกันใน ID ใหม่ เพราะว่าฉันขาย ID นี้แล้ว บ๊ายบายทุกคน <laughs> จะต้องขายที่มันทิ้ง เพื่อฉันจะมีเงิน มาสุ่มฟรีเลนและพันธสัญญาเนเวอร์แลนด์ ฉันจะเอาทุกอย่างไปเสี่ยงกับอนาคต <laughs> จงจำไว้นะทุกคน เกลือน่ะ มีอยู่จริง <laughs> บ๊ายบายครับ